ปลาอะไรครับปลาอะไร โหยี่สกไซส์นี้ สวัสดีครับทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ The First Story ครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดวันฉัตรมงคลนะครับก็มีโอกาสได้มาตกปลานะครับที่เป็นสวนของเพื่อนผมเองนะครับปลาหมายนี้ครับเราไม่ได้ไปตกปลาช่อนนะครับผมจะมาตกเป็นในลักษณะของการตกสปิ๋วกับชิงหลิวนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนแนวบ้างนะครับตกปลาช่อนตกอะไรมาเยอะละก็อย่างแรกเลยครับช่วงนี้นะครับโควิดระบาดระลอกที่สามนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับใครที่เจอวิกฤตเกี่ยวกับเศรษฐกิจในช่วงโควิดนี้ก็สู้ๆนะครับสู้ต่อไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับมาเข้าเรื่องของเราดีกว่าวันนี้เราจะมาตกสปิ๋วนะฮะผมตกสปิ๋วนะเพื่อนผมจะตกชิงหลิวเดี๋ยวให้ดูหมายนะครับหมายลักษณะมันจะเป็นบ่อแต่ว่าบ่อตัวนี้เนี่ยไม่ได้เลี้ยงหรือให้อาหารเป็นบ่อขุดนี่แหละในสวนแล้วก็ปล่อยปลาทิ้งไว้นะครับไม่ได้เลี้ยงพวกหัวอาหารหรืออะไรอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับคือปลาหากินกันเองนะครับพวกเขาหากินกันเองตามพวกตะไคร่น้ำนะครับปลาหลักวันนี้ที่เราจะหานะครับหลักๆเลย
Okay.
number one เลยปลานิลอันดับที่สองจะเป็นปลาตะเพียนนะครับอันดับที่สามเลยเอาแบบว่ากันแห้วเอาเป็นยี่สกแล้วกันสามประเภทนี้นะครับในบ่อเนี่ยมันมีคอกปลาช่อนขึ้นด้วยนะครับไม่ใช่ปลาเป้าหมายในวันนี้ของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนนะครับในการตกปลาสปิ๋วครั้งนี้นะครับต้องได้แหละนะเพราะว่าหมายนี้ผมก็มาหลายรอบแล้วเดี๋ยวเจอกัน
Okay.
มาเดี๋ยวเรามาปั้นเหยื่อ เหยื่อที่ใช้นะครับผมใช้เป็น นี่ฮะขนมปังฟาร์มเฮาส์
Okay.
เกี่ยว ก็บีบ บีบตูดให้เป็นติ่งนะครับผมตกสองขอนะครับใช้สายอยู่ที่เอ่อสิบปอนด์ผมก็มือใหม่นะสปิ๋วไม่ได้แบบว่าตกเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็พอได้พอได้นะปรับสายกัน โอเคคันที่ใช้นะครับเป็นคันไดว่าคอสไฟนะครับ weight อยู่ที่แปดสิบเจ็ดนะครับที่จริงคันนี้ผมเอาไว้ใช้ตกปลาช่อนนะแล้วก็ adapt เอาเพราะว่าผมไม่ค่อยแบบชอบคัน spinning เอามาตีปลาช่อนเท่าไหร่นะครับมีความรู้สึกว่ามันช้าไม่ทันปลานะผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้คันนี้มีโอกาสได้มาตกสปิ๋วก็เลยเดี๋ยวเอาคันไดว่านี่แหละมาตกสปิ๋วเพราะ weight มันอ่อนดีนะครับรอกก็เป็นรอกไดว่านะแต่จำชื่อรุ่นไม่ได้ละผมซื้อต่อพี่ชายผมมาอีกทีหนึ่งปั่นจับจีบสามเหลี่ยมปกติทั่วไปครับการตกสปิ๋วชิงหลิวหลักการเดียวกันนะครับเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปดูกับผลงานกันดักผมขอเอาเหยื่อลงน้ำก่อน
Okay.
ช็อตเมื่อกี้ผมแม่งลืมคิดว่ากล้องถ่ายแต่ไม่มันมันมันไม่ได้ถ่ายแต่ได้เลยเมื่อกี้ได้ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับตัวแรกเมื่อกี้เราได้เป็นปลายี่สกนะครับอากาศค่อนข้างร้อนครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าทุ่นจะมีอาการไหมแล้วตัวนี้เราจะได้เป็นปลาอะไรนะ เรียบร้อยครับ มาอีกแล้ว ตัวที่สองจ้า ปลาอะไรไม่รู้ครับโอ้โหไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นเลย ขอให้เป็นปลานิลนะ
Okay.
โอ้ตัวนี้รอรอพอสมควรนะ นี่ครับเสน่ห์ของสปิ๋วเนี่ยมันได้นั่งมองทุ่นนะครับ ปลาอะไรครับปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรไม่น่าใช่นิลนะเหมือนตะเพียนนะครับ ยี่สกครับเห็นหางแล้วยี่สกอีกแล้ว โหยี่สกไซส์นี้เอกมาช้อนหน่อยครับทำหน้าที่หน่อยฮะ โอเคครับ ตัวที่สองครับเรียบร้อยไปแล้วเมื่อกี้ตอนนี้เรากำลังลงเหยื่อรอบใหม่นะฮะหวังว่าอาจจะไม่ใช่ปลายี่สกนะครับดูทุ่นไม่รู้เห็นไหมนะทุ่นอยู่ตรงปลายคันนะครับตรงปลายคันนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานอู้ปลาใหญ่เลยฝั่งนู้น ก็เดี๋ยวรอติดตามผลงานตัวต่อไปครับก็หวังว่าจะเป็นปลานิลมาให้เราดูนะครับ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจฉันจริงปลาไม่กินเหยื่อ
ปลาเล็กมันเข้ามากวนทุ่นเยอะนะครับเพราะว่าเราอ่อยลงไปด้วยนะครับเห็นไหมมีฟองมีฟองขึ้นนะอาจจะเป็นปลาที่เข้ามาเก็บกินเหยื่อนะครับ
Okay.
ทำว่าเรามานั่งตกปลาอย่างเงี้ยนะคือมันก็ได้ฝึกความอดทนนะครับสบายใจดีนะครับมันไม่ต้องไปวุ่นวายกับสังคมภายนอกที่มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะนี่แหละคือสิ่งที่ผมชอบในการตกปลานะครับ บางทีมันได้อยู่กับตัวเองได้ฝึกความอดทนนะครับ
Okay.
โอ้ ติดต่อ ทุ่นตอกนะครับทุ่นตอก มีฟองขึ้นนะครับ เอาหลุด อันนี้เป็นวิธีการให้ออกซิเจนปลานะครับ
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เพียงเร็วเฮ้ยเร็วแล้วนึง
เอาเร็ว
เอ้ยมันพังอ่ะไอ้เหี้ยมันกระเด็นใส่กู มันพังอ่ะพี่มึงเป้าจะช่วยกู
อันนี้เป็นการ <laughs> เป็นการ ให้ออกซิเจนปลาแบบระบบแมนนวลนะครับในเมื่อเราไม่มีตัวปั๊มออกซิเจนก็ต้องวิธีนี้นะครับเพราะว่าปลาตอนนี้เริ่มนอนแล้วโอเคเดี๋ยวหาผลงานต่อครับผมตอนนี้ปลารวมอยู่ที่สองตัวนะครับเป็นปลายี่สกนะครับผม มาแล้วมาอีกแล้วครับ เหมือนจะปลานิลนะ
Okay.
เหมือนจะปลานิลไม่แน่ใจ ยี่สกแล้วครับยี่สกแล้ว <laughs> ตัวที่สามครับทุกคน สุดยอดไปล่ะ ยี่สกครับยี่สก ยี่สกยี่สก ค่อยๆเล่นนะปล่อยเข้ามาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เข้าป่าครับโอเคสวยงามฮะ เรียบร้อยครับแต้มที่สามครับเราได้มาอีกแล้วเป็นปลายี่สกเหมือนเดิมยังไม่ใช่ปลาเป้าหมายอันดับหนึ่งของเรานะครับเมื่อกี้เหมือนจะเห็นปลานิลนะเพราะว่าเห็นแบบว่าจังหวะผมวัดอะแล้วตัวที่มันหลุดอะมันคางมันแดงๆเลยคิดว่าน่าจะเป็นปลานิลแต่ว่าหลุดไปละเดี๋ยวรอปลานิลเข้านะครับติดตามต่อไปว่าเราจะได้ปลาเป้าหมายไหมวันนี้ไม่แห้วละ รอดูตัวต่อไปครับ กินปากนะครับปลาขออยู่ปากนะ ตอนนี้ครับปลารวมเราได้อยู่สามตัวฮะตามหาปลานิลต่อไปครับตอนนี้เป็นปลายี่สกล้วนๆเลยทั้งหมดสามตัวนะครับ วันนี้ทั้งวันเราจะได้ไหมนะฮะ
Okay.
เราติดตามชมครับ
A few moments later.
ตัวที่สี่ครับ โอ้ยหลุด โอ้โหหลุดครับ อาจจะตะขอมันไปเกี่ยวกับพวกหญ้าข้างใต้นะ จะได้อ่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับเรากำลังเตรียมนะครับที่จะฌาปนกิจปลายี่สกที่เราได้มานะครับนี่เรามีเสาทำง่ามเอาไว้นะครับสองเสาตรงกลางเป็นไฟเดี๋ยวเราจะเอาไม้ไผ่นะครับมาพาดกลางแล้วเราก็จะเสียบปลาปิ้งนะฮะ
Okay.
ปลารวมวันนี้ก็มีปลาตะเพียนหนึ่งตัวนะครับปลายี่สกสามตัวทำหมกทำเผาทำอะไรพวกนี้กันไปนะครับอยากให้ทุกๆคนนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับสำหรับ
Okay.
อี พี นี้นะครับ The First Story นะครับขอจากลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรนะครับฝากติดตามชมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับบ๊ายบายเจอกัน see you.